สำหรับโรคซิฟิลิสเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง ซึ่งหลักๆก็จะติดทางเพศสัมพันธ์เป็นส่วนใหญ่ครับ ซิฟิลิสเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่คิดว่ามันไม่มีแล้วนะครับในความเป็นจริงเนี่ยโรคเหล่านี้ยังอยู่ แล้วก็อุบัติการเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันในวัยรุ่นทำให้มีการติดเชื้อในกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างสูง รวมถึงพอตั้งครรภ์ปุ๊บจะก่อปัญหาในระยะยาว เพราะว่าทารกในครรภ์เนี่ยบางครั้งอาจจะมีเรื่องของการเสียชีวิต แต่บางครั้งก็จะเป็นเรื่องของการพิการแต่กำเนิดทำให้เป็นปัญหาเรื้อรังของสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเหล่านี้ยังอยู่กับเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่เรายังต้องให้ความสนใจอยู่
โรคซิฟิลิสพบได้ในผู้ป่วยทั้งชายและหญิง พบมากในกลุ่มวัยรุ่นและวัยเจริญพันธุ์ โดยอัตราการติดเชื้อเพิ่มจาก สองจุดหนึ่งหก คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็น เก้า คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซิฟิลิสเนี่ยเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งซิฟิลิสเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดเป็นเกลียวทำให้เกิดการติดเชื้อได้ในมนุษย์ สมัยก่อนจะเป็นเรื่องของการ ได้รับเลือด ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์เป็นหลัก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลเลือดโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ปกติ ผลเลือดที่ผิดปกติอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวที่ตรวจหาเชื้อซิฟิลิสหมอจะต้องขอเจาะเลือดเพิ่มเพื่อตรวจยืนยันในปัจจุบันกลุ่มใหญ่ๆเลยคือเจอตอนเจาะเลือด ไม่ว่าจะเป็นเจาะเลือดจะสมัครงานนะครับ ฝากครรภ์บางกลุ่มก็จะคล้าย เอช ไอ วี ก็คือมาตอนมีอาการ ระยะแรกของซิฟิลิสนะครับ ก็จะมีรอยโรคเป็นแผลบริเวณอวัยวะเพศ แล้วก็ถ้าไม่ได้รับการรักษาก็จะหายไปเองนะครับ ในระยะเวลา สามถึงแปด สัปดาห์ ระยะที่สองเนี่ยที่อวัยวะเพศก็จะมีลักษณะเป็นปื้นๆเป็นคล้ายๆผื่นนูนๆกระจายบริเวณอวัยวะเพศ พร้อมกับมีผื่นบริเวณร่างกาย จะมีลักษณะพิเศษคือมีบริเวณที่ฝ่ามือฝ่าเท้าด้วย ถ้าไม่ได้รับการรักษาก็จะหายไปได้เองอีก ระยะที่สาม ระยะนี้เนี่ยเป็นระยะเรื้อรัง ผู้ป่วยจะยังมีเชื้อในร่างกายแต่ว่าไม่แสดงอาการสามารถจะส่งผ่านหรือว่าแพร่เชื้อได้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอีกจะเข้าสู่ระยะที่สี่ ก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานของสมองที่แย่ลง รอยโรคที่ระบบไหลเวียนโลหิต ก็จะทำให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดใหญ่โป่งพองแล้วก็แตกได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ผลเลือดกลับมาแล้วนะฮะ ดูผลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อซิฟิลิสนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการรักษา สำหรับเรื่องของซิฟิลิสเนี่ยจะต่างกับ เอช ไอ วี ก็คือรักษาหายขาด สำหรับระยะที่หนึ่ง ระยะที่สองเนี่ยรักษาไม่ยากเลยครับ อาจจะเป็นการกินยาหรือฉีดยาเพียงครั้งเดียวก็หายแล้ว สำหรับซิฟิลิสเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านปล่อยไว้จนเรื้อรัง เป็นการติดเชื้อในระยะที่สาม ระยะที่สี่ การรักษาจะยากขึ้น แล้วก็มีการทำลายอวัยวะภายใน อาจจะรักษาหรือว่าแก้กลับคืนมาไม่ได้ โอกาสเสียชีวิตสูงมากนะครับก็ตอนนี้เนี่ยซิฟิลิสที่เป็นจะเป็น ในระยะเรื้อรัง อยากให้พาแฟนนะครับมาตรวจด้วย บางทีรักษาแต่ตัวคนไข้อย่างเดียว พอรักษาหายปุ๊บก็กลับไปติดเชื้อซ้ำอีก ถึงแม้จะหายขาด ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงรับเชื้อมาเพิ่มก็เป็นใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงการสัมผัสเลือดหรือสารคัดหลั่งของผู้อื่น อย่างเช่นการใช้ของมีคมร่วมกัน หรือว่าการสักการเจาะที่ไม่ได้มาตรฐานนะไม่ถูกหลักอนามัยพวกนี้นะครับถุงยางอนามัยอาจจะไม่ได้ป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้ทุกโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิฟิลิสเนี่ยบางครั้งมันอาจจะอยู่นอกบริเวณที่ถุงยางอนามัยครอบคลุม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสติดตรงนี้มีสำหรับบางท่านที่สังเกตตัวเองมีแผลบริเวณอวัยวะเพศ มีไข้ผื่นขึ้น สงสัยว่าจะเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ไม่ต้องอายคุณหมอ เพราะว่า ถ้าท่านได้รับการตรวจ ได้รับการวินิจฉัย การรักษาทำได้ไม่ยาก และก็มีประสิทธิภาพครับ ถ้ามีปัญหาทางสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอนะครับ